โลกกำลังเข้าสู่ยุคของอันตรายใหญ่หลวง ขณะนี้โควิดสายพันธุ์เดลต้ากำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและก็รุนแรง ด้วยคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกเมื่อปลายเดือนที่แล้วว่าขณะนี้สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์เดิมเราเรียกกันว่าสายพันธุ์อินเดียมีการกระจายไปเกือบหนึ่งร้อยประเทศแล้ว จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกขณะนี้โควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยกำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงและใช้คำว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคของอันตรายอย่างใหญ่หลวง
บ้านเราเองตัวเลขวันนี้ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ
ประเทศไทยของเรามีอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นคงจำได้นะครับเกิดอะไรขึ้นตอนแถวเมษาและหลังจากนั้นมันไม่เคยลงอีกเลยงั้นตัวเลขสิบวันที่ผ่านมานี้นะครับจาก ห้าพัน กว่าขึ้นมาถึง เก้าพัน กว่าอัตราการเสียชีวิตของเราก็ค่อยๆเพิ่มจากหลักเดียวต่อมาเป็นเลขสองหลักตอนนี้เรามีสายพันธุ์วิ่งเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าซึ่งตอนนี้มันมันเป็นสายพันธุ์ที่กระจายเร็วกว่าสายพันธุ์สหราชอาณาจักรถึง หนึ่งจุดสี่ เท่าสหราชอาณาจักรก็เร็วกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นเรียบร้อยแล้วมันเร็วกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเมื่อมันมาเร็วคนไข้ที่เข้ามาโรงพยาบาลมันก็เยอะขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อไหร่ศักยภาพของสถานพยาบาลต่างๆเริ่มไม่ไหวอัตราการเสียชีวิตจะเริ่มชุดเร็วขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้มันก็จะนำมาซึ่งอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นณจุดตรงนี้ถ้าเราไม่รีบทำอะไรไม่รีบทุบ ถ้าไม่รีบทุบให้มันลงถ้าเรายังผ่อนผันธรรมดาทั่วๆไปมันอาจจะไปแบบนี้ซึ่งคาดการณ์ไม่ได้จริงๆสุดท้ายมันจะไปถึงกี่หมื่นต่อวันซึ่งตอนนี้เรารัฐบาลก็ได้มีมาตรการออกมาแล้วเราก็หวังว่ามาตรการที่เกิดขึ้นจะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้มีการไกลๆล็อกดาวน์ประเทศมีการลดกิจกรรมต่างๆลงเราหวังว่ามันจะสามารถดึงจำนวนผู้ป่วยใหม่ให้มันลดลงพวกนี้ใช้เวลานะครับมันไม่ใช่ว่าทำเสร็จปุ๊บจะลดลงได้ทันทีแต่ถ้าลดลงได้สำเร็จเราจะกลับเข้ามาสู่ช่วงของการผ่อนคลาย ถ้าเรามีวัคซีนผมเชื่อว่าเราจะทำได้ดีกว่านี้งั้นเวลาติดตามดูประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยเราอย่าดูแต่ข้อมูลย้อนหลังเราต้องดูข้อมูลที่ทันกับเหตุการณ์ด้วยเพราะไวรัสมันมีการกลายพันธุ์อยู่เรื่อยๆในประเทศไทยเราตอนนี้เราเจอสามสายพันธุ์นี้แหละแอลฟาเบต้าแล้วก็สายพันธุ์เดลต้าซึ่งตอนนี้ในกทมก็เจอเยอะผมว่าทั่วประเทศตอนนี้แหละเจอตรงนี้เยอะอยู่เรากำลังพูดถึงสายพันธุ์ซึ่งปีที่แล้วไม่มีประเทศไทยเราจะจัดการกับโควิด สิบเก้า จะทำเหมือนแบบปีที่แล้วไม่ได้เพราะมันคนละสายพันธุ์กันการแพร่กระจายที่มันเร็วแตกต่างกันนี้เราจะจัดการกับมันอย่างไรอันดับแรกต้องลดความเสียหายที่เกิดจากวิกฤตที่เกิดศักยภาพของระบบการดูแลสุขภาพงั้นมาตรการที่จะทำตรงนี้ได้ต้องลดการแพร่ระบาดของเชื้อให้เร็วที่สุดการล็อกดาวน์ประเทศมีความจำเป็น การบริหารจัดการเรื่องเตียงสถานพยาบาลอันนี้มีความสำคัญนะเวลานี้การเร่งฉีดวัคซีนมันนี่คือยุทธศาสตร์กลางน้ำที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราอยากลดอัตราการเสียชีวิตทำไมสหราชอาณาจักรการติดเชื้อเยอะขึ้นไป สามหมื่น กว่ารายแต่อัตราการเสียชีวิตน้อยมากเพราะผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคเสี่ยงได้รับการฉีดวัคซีนไปเยอะมากในสหราชอาณาจักรงั้นตอนนี้เราต้องฉีดมากและต้องฉีดเร็วด้วยเพราะเชื้อมันติดเร็วการทบทวนรูปแบบการฉีดวัคซีนสองเข็มที่ต่างกันกระตุ้นเข็มสามหรือไม่อันเนี้ยต้องมีการเก็บข้อมูลแล้วก็ต้องรีบคิดและต้องรีบคิดถ้าจำเป็นต้องทำก็จะได้ทำตราบใดวัคซีนรุ่นที่สองยังไม่ออกเรายังมีโอกาสจะได้รับความรุนแรงจากสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็เปิดโอกาสเร่งกระบวนการจัดหาวัคซีนทางเลือกผมคิดว่าการมีวัคซีนที่มีอยู่ไม่กี่ชนิดอาจจะสู้การมีวัคซีนหลากหลายชนิดและฉีดได้เยอะฉีดได้เร็วอันนั้นน่าจะเป็นตัวที่บรรลุความสำเร็จเมื่อไหร่จำนวนวัคซีนมันฉีดเยอะพอเราจะเริ่มเห็นปรากฏการณ์คือจำนวนการติดเชื้อลดลงก็หวังว่าประเทศที่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นที่ฉีดไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยจะสามารถมีภาพลักษณะแบบนั้นได้เพราะไม่เพียงแค่ติดเชื้อต่อวันน้อยลงแต่อัตราการเสียชีวิตก็น้อยลงทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นเมื่อคนไทยทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ